สวัสดีครับ วันนี้ผมมารับคำท้า Ice Bucket Challenge นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่ท้าผมเพื่อนผมนี่เองนะครับบอสเมกาเนซึกินะครับ ก็ นี่นะครับ น้ำแข็ง เห็นไหมเอ่ย โอเค เราจะเทน้ำใส่ เอาละครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้น้ำมันเย็น โอเค ก็แคมเปญนี้นะครับ เป็นแคมเปญดีๆ ที่ ช่วยกันโปรโมท แล้วก็ใครที่สนใจก็ช่วยร่วมกันบริจาคนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ การที่เอาน้ำแข็งมาราดตัวก็ทำให้เรารู้ว่าแบบการที่เขาประสบปัญหาแบบนี้มันจะเป็นยังไง การที่ขยับตัวไม่ได้ตามดั่งใจครับ ก็รู้สึกน้ำจะเริ่มเย็นแล้ว เรามาลองกันเลยดีกว่า นะครับ 1 2 3รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวก ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับอีก3คนที่ผมจะท้าต่อไปนะครับ คนแรกนะครับ ตาเฉยครับ พี่แก๊ปนี่เองครับ ตากล้องที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ คนที่2นะครับ ไมค์ครับ เอ็นบับเบิ้ลไมค์ที่เป็น เน็ตไอดอลอยู่มีคน subscribe ตั้งหลายหมื่นนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ พี่เอกครับ พี่เอกนักร้องวงวนิดาครับ คุณกล้าหรือเปล่าครับ ถ้ากล้าก็เจอกันครับ ภายใน 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ